I guess you've heard of Red Alert.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปประวัติตัวละคร วันนี้จะมาเล่าเรื่องของ Axl ให้ฟังกันนะครับ Axl หรือ Axl ฮันเตอร์หน้าใหม่ไฟแรงแห่งกองกำลัง Irregular Hunter ยุคหลัง รุ่นน้องสุดห้าว ผู้รักการต่อสู้ เด็กหนุ่มที่มีพลังลึกลับซ่อนอยู่ในตัว Axl หรือ Axl แต่ผมขออ่านว่า Axl ตามความถนัดก็แล้วกัน ฮันเตอร์เด็กเส้นหน้าใหม่ ที่เข้าสังกัดได้ไม่นานก็กระทบไหล่ออกปฏิบัติการไปพร้อมๆกับฮันเตอร์อย่าง X และ Zero ได้เลยโดยที่ไม่รู้ว่าได้ไปสอบเข้าหรือว่าเลื่อน rank มาก่อนหรือเปล่า ซึ่งอาจจะทำจริงๆก็ได้แต่ในเรื่องไม่ได้เล่า เขาปรากฏตัวในช่วงยุคหลังของภาค X แต่ว่าดันมาเปิดตัวในภาค เอ็กซ์ เจ็ด ที่ถูกคอรหาว่าเป็นเกมภาคที่แย่สุดในซีรีส์ ทำให้การเปิดตัวนั้นไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ ชื่อของ Axl นั้นเท่าที่ไปเปิดดิกกับดู Google ก็พบว่าชื่อ Axl นั้นจะมาจากภาษาในแถบสแกนดิเนเวียที่จะแปลว่า Man in Peace หรือ Father in Peace ชายผู้อยู่ในความสงบ ซึ่งก็จะตรงกับอุปนิสัยที่ ไอ้นี่มันสงบตรงไหนเนี่ย ดีดเป็นหนังยางเลย และในภาษาอังกฤษ Axl ก็จะแปลได้อีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อ เพลา หรือ ล้อรถ ซึ่งอาจจะอ้างอิงมาจากความสามารถในการม้วนหน้าของเขาได้ก็เป็นได้ ทำไมชื่อไอ้นี่มันต่างจากชาวบ้านจังเลยเนี่ย แล้วเหอะ ความหมายก็เท่ไม่เลว อุปนิสัยของ Axl นั้นจะเป็นเด็กห้าว อารมณ์ดี มีอารมณ์ขัน พูดจาโผงผาง แล้วก็ชอบใช้ภาษาแบบเด็กๆ อย่างเช่น ในเวอร์ชันอเมริกานั้น จะมีการใช้คำพูดแบบ Hey dude Hey man เตะตูดมันเลย อะไรทำนองนั้นเยอะพอสมควร และเขาก็จะมีมุมมองต่อโลกไม่กว้างเท่าไหร่ หรือจะว่าสนใจแต่ในมุมที่ตัวเองสนใจเท่านั้นก็ได้ นั่นก็คือการอยากแสดงให้โลกรู้ว่าข้าเก่ง เห็นอิเรกูล่าเป็นเป้าหมายที่ต้องกำจัด ซึ่งก็คงจะเป็นนิสัยที่ติดมาจากสมัยอยู่กับ Red Alert ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ X กังวลในตัว Axl ในภาค เอ็กซ์ เจ็ด ว่า Axl ยังดูไม่เข้าใจว่าการต่อสู้นั้นมีเพื่ออะไร เขาต่อสู้ไปเพื่ออะไร เพราะ Axl นั้นค่อนข้างจะต่อสู้เพื่อตัวเองหรือความสนุกเท่านั้น ซึ่งฮันเตอร์แบบนั้นเนี่ย ในกรณีที่แย่นั้น สุดท้ายก็จะไม่ต่างอะไรจากพวกฮันเตอร์ที่ไปเข้ากับซิกมาในอดีตเลย แต่อย่างน้อยๆ หัวใจของ Axl นั้นก็ยังมีความยุติธรรมและความอ่อนโยนอยู่บ้าง ทำให้ก็คงจะไม่เป็นไปในทางที่เลวร้ายแบบนั้นหรอกมั้ง Axl มีลักษณะแบบเลพิลอยเด็กที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นหมาดๆ ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นตอนกลางแบบ X หรือไม่ใช่วัยรุ่นตอนปลายแบบ Zero ทำให้เขามีอุปนิสัยที่ค่อนข้างจะขัดกับทั้งสองคนที่มีนิสัยซีเรียสจริงจังพอสมควร แต่นั่นก็ทำให้ balance ของกลุ่มเป็นไปได้ค่อนข้างดี และทำให้ทีมมีสีสันขึ้นมากจากเจ้าตัวป่วนตัวนี้ Axl เป็นหุ่นที่ไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเอง ซึ่งอาจจะเรียกว่าความจำเสื่อมก็ได้ เขาถูกทอดทิ้งอยู่คนเดียว และต่อมาก็ได้ถูกเลพิลอยที่มีชื่อว่าเรดที่เป็นเลพิลอยนอกกฎหมาย และเป็นนักล่าค่าหัวนำมาชุบเลี้ยงและดูแลภายใต้สังกัดของกลุ่มนักล่าค่าหัว Red Alert และก็ได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว แต่ด้วยการแทรกแซงของซิกมาในภาค เอ็กซ์ เจ็ด ทำให้ Axl ผิดใจกับกลุ่ม Red Alert และได้หนีออกมาเข้ากับฝั่ง Hunter ในที่สุด เมื่อจบเหตุการณ์ในภาค เอ็กซ์ เจ็ด Axl พยายามออกปราบ Irregular ด้วยตัวเอง เพื่อทำให้ทาง Hunter ยอมรับเขา จนสามารถจัดการ Irregular ก่อนที่ Hunter จะไปถึงที่เกิดเหตุได้อย่างมากมาย และผลงานต่างๆ ก็ทำให้ Cygnus ยอมตกลงให้เขาเข้าร่วมเป็น Hunter ได้ในที่สุด แม้ X จะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ก็ตาม พอมองว่า Axl ยังขาดความเข้าใจถึงปัญหาในการใช้ความรุนแรงอยู่มาก รวมไปถึงบางครั้งก็ก่อปัญหาในการปราบ Irregular ด้วย แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ยอมรับได้นะนะ Axl มีภาพลักษณ์เป็นหุ่นเด็กวัยรุ่นตอนต้น มี body สีน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่า แทรกๆด้วยสีแดงบางส่วน มีปลายผมสีส้มเล็กๆข้างหลัง และรอยแผลเป็นปริศนาขนาดใหญ่ที่หน้า Axl มีอาวุธประจำตัวคือ ปืนพกคู่ที่ในโลกของเราจะดูคล้ายกับปืนจำพวก ปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ที่สามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเหนี่ยวไก และมีแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้จำนวนมาก แต่เวอร์ชันของ Axl นั้นจะยิงเป็นปืนเลเซอร์ หรือกระสุนพลังงานเล็กๆแทนที่ ซึ่งกระสุนถึงจะเล็ก แต่ก็มีอำนาจในการโจมตีสูงไม่เบาเลย แต่ก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นอาวุธภายนอก ทำให้อนุมานได้อีกเช่นกันว่า เขาอาจจะไม่ใช่หุ่นรบแต่กำเนิด เพราะเขาไม่มีอาวุธติดตัวมาตั้งแต่ต้น แต่ก็ได้ฝึกการต่อสู้เอง ด้วยปืนพกที่เขาเรียกมันว่า Axl Bullet หรือ A Bullet และ Axl มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เจ้าตัวก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน และก็เป็น skill สำคัญของเขานั่นก็คือ ความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นเรพิลอยตัวอื่นๆที่เขามีข้อมูล ดี เอ็น เอ ได้ ซึ่งจะเป็นการแปลงได้ทั้งเสียง และได้รับความสามารถมาด้วยเลยทีเดียว โดยตอนแรกนั้นจะมีชื่อเรียกแค่ว่า ความสามารถในการเปลี่ยนร่าง ความสามารถในการเลียนแบบ Chameleon Ability จนกระทั่งต่อมาได้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่า A-Tran ในภาค เอ็กซ์ แปด และก็ถูกใช้ต่อมาเรื่อยๆจนถึงจนถึงภาค แซด เอ็กซ์ เอ เลยด้วย ในเกมนั้น Axl ในภาค เอ็กซ์ เจ็ด จะมีรูปแบบการเล่นคล้ายกับ X ที่จะยิงกระสุนต่อเนื่องจากปืนพกคู่ของเขา และชาร์จยิงเป็นกระสุนขโมย ดี เอ็น เอ ได้ แต่ในเกมจะเป็นการฆ่าอีกฝ่ายเลยไม่ใช่การขโมย และเขาจะมีความสามารถที่ช่วยในการเล่นอีกสองอย่าง ที่มีประโยชน์นิดหน่อยเหมือนกันก็คือ การกลิ้งหลบที่จะเป็นการม้วนหน้าไปข้างหน้าทำให้สามารถหลบการโจมตีหรือเพิ่มระยะในการเดินหน้าได้เล็กน้อย และอีกอย่างหนึ่งคือ การบินบนอากาศเป็นเวลาสั้นๆ แต่จะเป็นการบินไปในทางตรงเท่านั้นไม่ใช่การบินสูง ซึ่งก็จะค่อนข้างคล้ายกับการบินด้วยเกาะขาของเกราะ Float Armor ของ X แต่จะใช้งานยากกว่านิดหน่อยนิดนิดหน่อยมากๆ และหากเอาชนะบอสได้ Axl จะได้ความสามารถของศัตรูมาแบบ X และอาวุธบางชิ้นก็จะกลายเป็นปืนชนิดใหม่ให้กับเขาด้วย อย่างเช่น ปืนบาซูก้า ปืนกลเบา หรือปืนเลเซอร์ด้วย แต่ในภาค เอ็กซ์ แปด ก็ได้ปรับการเล่นของเขาใหม่ ทำให้ Axl กลายเป็นตัวละครสายยิงรัวแทน ที่จะมีการควบคุมคล้ายๆกับ Forte ในภาค Rockman and Forte หรือ Rockman สิบ ที่จะเป็นการยิงกระสุนปกติรัวๆ และมีความถี่สูงมาก ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่น X สามารถยิงกระสุนปกติได้ต่อเนื่องสามครั้ง แต่ Axl นั้นจะสามารถยิงได้เป็น สิบ สิบ นัดเลย แต่ก็จะแลกมาด้วยความสามารถในการชาร์จของ Axl ก็จะหายไป ทำให้เขาสามารถยิงได้แต่กระสุนปกติเท่านั้นเหมือนปืนกล และในระหว่างยิงนั้นเขาก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ก็จะมีจุดเสริมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะสามารถยิงได้อย่างรอบตัวเก้าทิศทาง ต่างจาก X ที่สามารถยิงได้แค่หน้าหลังเท่านั้น แต่ Axl สามารถยิงบนเพดานก็ได้ ยิงเฉียงก็ได้ ยิงลงล่างก็ได้ ก็นับว่ามีรูปแบบในการเล่นที่ต่างออกไปคนละแบบ และทำให้ตัวของ Axl นั้นมีความโดดเด่นมากขึ้น และหากเอาชนะศัตรูได้ Axl จะเปลี่ยนมาเป็นได้ปืนชนิดใหม่จากบอสทุกตัวแทนการได้ความสามารถแบบ X เช่น ชนะบอสที่ใช้ไฟ เขาจะได้อาวุธเป็นปืนพ่นไฟ ชนะบอสไฟฟ้าก็จะได้ปืนยิงสายฟ้าแทน โดยปืนที่ว่านั้นก็จะเป็นปืนที่ยิงท่าโจมตีหรือความสามารถของบอสออกมาด้วย และสุดท้ายความสามารถ A-Tran นั้นก็จะเปลี่ยนเป็น skill พิเศษเหมือนกับการเปลี่ยนปืนแทนไม่ต้องชาร์จแล้ว แต่จะจำกัดให้ใช้ได้กับศัตรูที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์เท่านั้น ซึ่งความสามารถ A-Tran นั้นก็จะเป็นความสามารถที่จำเป็นต่อการใช้เก็บไอเทมลับในภาคนี้เป็นอย่างมาก แต่ในภาค Command Mission ถ้าหากเราปราบบอสได้ การได้รับอาวุธจากบอสในส่วนของ Axl นั้นก็จะกลายเป็นการเพิ่มความสามารถใหม่ในการแปลงร่างแทนก็คือ Axl จะสามารถแปลงร่างเป็นบอสตัวนั้นๆ และออกมาใช้ท่าไม้ตายของบอสแต่ละตัวได้แทน ซึ่งส่วนตัวผมมองว่านี่เป็นการใช้ความสามารถของ Axl ได้คุ้มค่าและเข้าท่าที่สุดในสามภาคแล้ว ผมว่ามันเข้าท่ามากๆเลยแหละ น่าเสียดายที่ภาคหลักคงจะไม่สามารถเอามาทำแบบนี้ตรงๆได้ เอ๊ะหรือหรือว่าได้อะไรเนี่ย เพราะว่าในภาค แซด เอส เอ มันก็ทำได้นะ Axl เองก็จะมีร่างพิเศษเหมือนกับ X และ Zero ในภาค เอ็กซ์ แปด แต่ดูเหมือนจะยังไม่มีชื่อเรียกเป็นทางการเท่าไหร่ เพราะในเกมนั้นจะปรากฏเป็นชื่อร่างว่า เครื่องหมายคำถาม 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 แต่แฟนๆก็มักจะเรียกร่างนี้ว่า White Axl ตามรูปลักษณ์ที่เป็น Axl ในชุดเกราะสีขาว แต่ในร่างนี้เขาจะมีความสามารถใหม่ที่เด่นชัดเพิ่มขึ้นมาแค่อย่างเดียวก็คือ การบินที่ยาวนานขึ้น และหากยิงปืนโจมตีศัตรูในขณะที่บินอยู่ เขาจะสามารถบินค้างไว้ได้ตลอดกาลเลย และ White Axl นั้นจะมีธีมที่ค่อนข้างคล้ายกับลูมิเนะที่เป็นตัวละครในภาค เอ็กซ์ แปด ที่สร้างประเด็นใหญ่ไว้ในภาคนี้ด้วย และมันก็อาจจะเป็นเงื่อนงำบางอย่างที่ Capcom ทิ้งไว้ หากจะทำภาค เอ็กซ์ เก้า ต่อในอนาคต แต่ก็น่าเสียดายที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังไม่ออกมาสักทีพล็อตที่ว่านี้ก็คงจะโดนดองเค็มไปตามกาลเวลา เอาไว้จุดนี้จะเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งในอนาคตตอนทำ part ขยี้ เอ็กซ์ แปด นะครับ ส่วนในเกมภาค Command Mission นั้น Axl จะมี Hyper Mode อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติเท่าๆกับการสวมเกราะของ X นั่นก็คือการแปลงร่างเป็น Stealth Mode ซึ่งจะทำให้เขาอยู่ในสภาพที่เหมือนกับเงา เพิ่มความสามารถในการโจมตีสูงมาก และทนต่อ damage ได้ทุกรูปแบบ ทำให้ไม่ว่าจะโดนท่าโจมตีอะไรก็ตาม damage ก็จะเป็นศูนย์หมด แต่ก็จะมีรอบการใช้งานที่สั้นมาก ไม่งั้นก็คงจะโกงเกินไป บทบาทใน story ของ Axl นั้น จะเริ่มต้นในภาค เอ็กซ์ เจ็ด ที่จะเป็นการเล่าถึงปฏิบัติการของ Axl และ Red ที่ออกไปล่า Irregular นอกกฎหมายโชว์ไปหนึ่ง cutscene แต่ต่อมาก็จะตัดไปที่สถานการณ์ปัจจุบัน ที่ Axl รู้สึกไม่พอใจที่กลุ่ม Red Alert ได้เปลี่ยนจากนักล่าค่าหัวที่เล่นงานคนชั่ว มากลายเป็นกลุ่มนักฆ่าที่ชั่วร้าย Axl จึงหนีออกมาจากกลุ่ม และตั้งใจจะไปเป็น Irregular Hunter แทน แต่หลังจากที่หนีออกมาได้ และเกิดเรื่องวุ่นวายจนได้พบกับซีโร่และถูกพามายังกองบัญชาการฮันเตอร์ เรด ผู้นำของ Red Alert ก็ได้ติดต่อมาและต้องการตัว Axl คืน แต่เขาก็ไม่คิดว่า Hunter จะยอมง่ายๆอยู่แล้ว จึงได้ท้าทายให้ฝั่ง Irregular Hunter มาทำการแข่งล่า Irregular แทน หากพวกเขาชนะก็จะขอรับ Axl กลับไป X ปฏิเสธคำท้าทาย เพราะไม่ต้องการใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา แต่คนอื่นไม่คิดอย่างนั้น ทำให้ซีโร่จึงต้องจับคู่กับ Axl ชั่วคราว ที่ Axl ก็ได้รับอนุญาตให้ติดตามซีโร่ไปในการปราบ Irregular ได้ จากนั้น Axl จึงได้เล่าเรื่องของตนให้ซีโร่ฟังว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ที่เสียความทรงจำและถูกทิ้ง เขามีความสามารถในการแปลงร่างที่ไม่รู้มาจากไหน แล้ววันหนึ่งเรดมาพบเขาเข้า จึงได้เก็บมาดูแลและพาเข้าร่วมกลุ่ม Red Alert ซึ่งรวมไปถึงเล่าเรื่องของกลุ่ม Red Alert ที่เกิดขึ้นว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่ดีและเก่งกันมากๆ แต่วันหนึ่งพวกเขาก็เปลี่ยนไปกันหมด และตอนนี้ก็แทบจะไม่ต่างอะไรจากฆาตกรกันแล้ว ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะคนคนหนึ่ง และในขณะเดียวกัน ฝั่ง Red Alert นั้นจะเป็นการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตแทน cutscene ของฝั่ง Red Alert จะเล่าถึงช่วงที่ Red พบกับซิกมาเป็นครั้งแรก ซิกมาได้ยื่นข้อเสนอ ในการช่วยเพิ่มพลังให้กับสมาชิก Red Alert และเข้ากลุ่มมาในฐานะของ Professor หรือ Sensei คอยช่วยเหลือในการเพิ่มพลังให้กับสมาชิก Red Alert ผ่านความสามารถของ Axl ซึ่งทำให้ทางกลุ่มเริ่มมีความกระหายในพลัง และไล่ล่าเรพิลอยผู้บริสุทธิ์เพื่อชิง ดี เอ็น เอ มา ความก้าวร้าวนั้นทำให้ Axl รับไม่ได้ และตัดสินใจหนีออกจากกลุ่มไป เรดในทีแรกก็ตั้งใจจะปล่อย Axl เป็นอิสระไป เพราะว่าถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่คิดจะรั้งเอาไว้ และตัวเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบการทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เลยไม่อยากให้ Axl มามีส่วนด้วย แต่ถึงเรดจะยอมซิกมาก็ไม่ยอม และบังคับให้เรดไปพาตัว Axl กลับมาพร้อมทั้งประกาศยึดกลุ่ม Red Alert ที่แม้จะบอกว่าเขาจะถามสมาชิกก่อนว่าว่าพวกมันเห็นด้วยกับฝั่งไหนมากกว่ากัน แต่สภาพที่เห็นนั่นก็คือ พวกบอสน่าจะโดนไวรัสซิกมากันไปหมดเรียบร้อยแล้วล่ะ และกลายเป็นสมุนของซิกมากันไปหมด มีเพียงเรดกับ Axl เท่านั้นที่น่าจะไม่โดน ซิกมาจึงได้กดดันและข่มขู่ว่า ถ้าไม่อยากให้ลูกน้องที่แสนรักเป็นอะไรไปก็ฟังที่เขาพูดดีกว่า และนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรดตามจับ Axl กลับมาในช่วง stage แรกสุด อืม จะมีใครจับได้ไหมว่าผมเรียงไทม์ไลน์ เอ็กซ์ เจ็ด ผิดในคลิปซิกมาเนี่ยขอโทษ กลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากปราบพวกอิเลกูล่าไปได้ระยะหนึ่ง แต่จริงๆในเกมจะนับที่ช่วยตัวประกันไปถึง หกสิบสี่ ตัวนะนะ X ก็จะตัดสินใจยอมกลับมาช่วยในฐานะของฮันเตอร์ และรวมเป็นทีม สาม คนในการออกปราบอิเลกูล่า แต่ในเกมจะเล่นได้ สอง คนเหมือนเดิม จนในที่สุดเมื่อเอาชนะบอสทั้ง แปด ได้ เรดก็เหมือนจะแอบส่งข้อมูลที่อยู่ของฐานทัพมาให้พวกฮันเตอร์จับได้ ทั้ง สาม จึงบุกไปยังคริมสันพาเลซที่ซ่อนตัวของเรด และได้เกิดการต่อสู้กัน โดยในเกมนั้นจะมีเพียงการทักทายเล็กๆน้อยๆของเรดกับ Axl และเรดก็จะพูดในทำนองว่า เอาละคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อคุยกันสินะ งั้นก็เข้ามาเลย แล้วก็จะกลายเป็นการต่อสู้กับเรด เมื่อชนะเรดได้ เขาก็จะระเบิดฐานทัพแห่งนี้ทิ้ง และบอกให้ Axl หนีไปกับพวกซีโร่ และจงใช้ชีวิตอย่างอิสระเถิด ส่วนเขาจะขอตายไปพร้อมๆกับฐานทัพนี้ และ cutscene ก็จะจบลง เรดตายแล้ว อืม อ้วนๆจัง และสุดท้ายก็จะเป็นการเดินทางต่อไปจนถึงซิกมาพาเลส และเจอกับซิกมาแล้วก็เอาชนะเขาลงได้ในที่สุด และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นก็จะเป็นส่วนของ Ending โดยเนื้อหา Ending ของ X กับ Axl นั้นจะน่าจะมีความต่อเนื่องกัน โดยที่เป็นการขอเข้ากลุ่ม Hunter ของ Axl ที่ขนาดเขาติดตามพวก X ไปและช่วยปราบซิกมาลงได้ แต่ X ก็ยังไม่ยอมให้ Axl เข้าร่วมทีมง่ายๆอยู่ดี เพราะ X มองว่า Axl ยังไม่เข้าใจถึงเหตุผลในการต่อสู้ การเลียนแบบคนแบบ X นั้นเป็นแค่การเลียนแบบที่ผิดพลาด Axl นั้นยังไม่เข้าใจถึงความหมายในการต่อสู้ Axl จึงได้แย้งกลับไปว่า เขาก็ทำตามสิ่งที่ X ทำทุกอย่าง แล้วมันจะผิดได้ยังไงกัน X จึงได้บอกว่าการเลียนแบบ X นั่นแหละที่ผิด สิ่งที่ Axl ทำนั้นคือการเลียนแบบคนที่ทำผิดพลาดไป ซึ่งเขาไม่อยากให้ Axl นั้นผิดพลาดแบบ X อีก แต่ Axl ก็ยังบอกกลับมาว่าไม่เข้าใจโว้ยพูดอะไรของเองเนี่ยทำให้สุดท้ายเมื่อเกิดคดีอิเลกูล่าเกิดขึ้น Axl ก็พยายามแย่งงานของพวกฮันเตอร์ คอยออกจัดการอิเลกูล่าที่ปรากฏตัวตามที่ต่างๆขึ้นก่อนที่พวกฮันเตอร์จะมาถึง แถมยังทำสำเร็จไปถึง สิบหก ใน สิบแปด คดี จนซิกนัสถึงกับเอ่ยปากชม และอยากจะฝึก Axl ให้กลายเป็นฮันเตอร์ระดับพิเศษแบบ X แต่ X ก็ยังคงดื้อรั้นไม่ยอมง่ายๆ และบอกว่าอย่าได้ฝึกใครมาเป็นฮันเตอร์แบบเขาอีกเลย แต่ซิกนัสก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้คำหนึ่งว่าเขาเข้าใจในความรู้สึกของ X แต่ X เองก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งใดอิเลกูล่าที่เราพบนั้นก็จะไม่มีทางเป็นอิเลกูล่าตัวสุดท้ายอย่างแน่นอน และเมื่อตัดมาในภาค เอ็กซ์ แปด ที่ผ่านเวลามาได้ระยะใหญ่ๆแล้ว Axl ก็จะได้บรรจุเป็นสมาชิกของกองกำลังอิเลกูล่าฮันเตอร์ในที่สุด และบทบาทของเขาใน เอ็กซ์ แปด นั้น แม้จะมีเปิดเผย story ที่สำคัญ แต่ภาพรวมแล้วก็ดูจะมี story ที่น้อยลงไปอยู่ดี พอใน เอ็กซ์ แปด ผมมองว่ามันสามารถมองได้สองแบบเลยก็คือ มีการเฉลี่ยบทของตัวละครทั้งสามตัวได้พอๆกัน จนไม่มีใครเด่นกว่าใครนัก แต่ก็เป็นการเฉลี่ยบทให้น้อยพอๆกันด้วย จนทำให้ไม่มีใครเป็นตัวละครที่เด่นจริงๆในภาคนี้สักเท่าไหร่ เผลอๆเรื่องจะโฟกัสที่ซิกม่ามากๆที่สุดซะด้วยซ้ำเอาจริงๆนะเนี่ยเขามีบทเยอะกว่าลูมิเน่ซะอีก เพราะโผล่มาตั้งแต่ต้นเรื่องเลย โอเคเอาละมาที่ Axl ในช่วงแรกเมื่อพบการมีอยู่ของ Repiloid Generation ใหม่ ก็จะมีข้อสังเกตว่าพวกนั้นมีความสามารถในการแปลงร่างเหมือนกับ Axl เลย ทำไมกันล่ะเนี่ย และต่อมาก็จะเปิดเผยจากปากของซิกมาเองเลยว่า Axl นั้นตัวจริงของเขาคือ Repiloid Generation ใหม่รุ่น Prototype ที่มีข้อผิดพลาดหรือเป็นของที่มีตำหนิ จึงถูกคัดออกและกลายเป็นหุ่นที่ถูกทิ้งไป Axl มีพลังในการแปลงร่างแบบครึ่งๆกลางๆ ทำให้การแปลงร่างของ Axl จำเป็นจะต้องมี ดี เอ็น เอ รวมถึงน่าจะมีระยะเวลาในการแปลงร่างที่จำกัด อย่างที่ปรากฏในเกม ต่างจาก Repiloid Generation ใหม่ที่สมบูรณ์แบบที่สามารถบันทึกข้อมูลการแปลงร่างลงไปในชิป และสามารถนำมาใช้แปลงร่างได้ทุกเวลาโดยไม่ต้องใช้ ดี เอ็น เอ จากภายนอกเพิ่มเติมแบบ Axl แต่ต่อมาเมื่อพบกับ Lumine Axl จึงมีการถามถึงว่าเขาเองก็จะกลายเป็นแบบพวก Generation ใหม่อย่างนั้นหรือเปล่า แต่ลูมิเน่ก็ปฏิเสธ และบอกว่า Axl นั้นเป็นเพียงของมีตำหนิ ที่ไม่สามารถกลายมาเป็นแบบพวกเดียวกับลูมิเน่ได้ และหลังจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจบลง ลูมิเนะที่สิ้นสภาพไปแล้ว ร่างกายของเขาก็ได้แตกออก และปรากฏเป็นสสารบางอย่างสีดำพุ่งออกมาเป็นเส้นระยาง ออกมาฟาดเข้าที่หัวของ Axl จนสลบไป ก่อนที่ X และ Zero จะมาช่วย Axl และทำลายลูมิเนะไปจนไม่เหลือซาก Axl บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็หมดสติไป แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ cutscene ตอนจบของ Axl นั้นจะแสดงให้เห็นว่าที่หัวของเขาได้ถูกโจมตีจนหมวกแตก และดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างฝังอยู่ ในจุดนี้จริงๆแล้วเป็นการทิ้งปมที่น่าสนใจสุดๆ น่าเสียดายที่ไม่มีการทำ เอ็กซ์ เก้า ต่อจนถึงทุกวันนี้ ทำให้เรื่องของ Axl นั้นก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป ซึ่งจุดนี้หากทำการมโนต่อ ก็จะมีความเป็นไปได้ที่หลากหลายมากๆเลย เช่น นั่นอาจจะทำให้ Axl กลายเป็น Repiloid Generation ใหม่ที่สมบูรณ์ หรืออาจจะส่งต่อไวรัสซิกมามาที่ Axl หรือแม้แต่การกลายเป็นทายาทของลูมิเน่อย่างที่ปรากฏในร่างพิเศษของ Axl แต่ถ้าพูดในแง่ของไทม์ไลน์นั้น ในภาค Command Mission จะเป็น story ที่เกิดขึ้นหลัง เอ็กซ์ แปด ไปอีกนานพอสมควร สังเกตได้จากเลขปีที่เข้าสู่ปี สองสิบสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่เป็นปีเดียวกับที่ภาค Zero ดำเนินอยู่แล้ว จึงทำให้อนุมานได้ว่า story ของภาค ซี เอ็ม นั้น อาจจะเป็นช่วงต้นๆของปี สองสิบสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ และเรื่องราวของ Elf War และภาค Zero นั้น อาจจะเกิดขึ้นในช่วงอีกหลายสิบปีให้หลังก็ได้เช่น ภาค Command Mission เกิดขึ้นในปี สองพันสองร้อยหนึ่ง และภาค Zero อาจจะเกิดขึ้นราวๆปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า อะไรแบบนั้น ซึ่งเราจะเห็นว่าในภาค Command Mission นั้น Axl ก็ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับ Axl ใน เอ็กซ์ เก้า นั้น ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรมากมายก็ได้ พูดถึงภาค Zero แล้วก็ขอเอามาขยายต่ออีกหน่อยก็แล้วกัน ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าในภาค Zero นั้นจะไม่มีการพูดถึงการมีอยู่ของ Axl เลยแม้แต่น้อย แม้ว่าจริงๆแล้วจะเป็นเพราะว่าภาค Zero นั้นมีการวางแผนและคิดเนื้อเรื่องเอาไว้ ตั้งแต่ตอนที่วางแผนว่าภาค X จะจบลงใน เอ็กซ์ ห้า แล้ว และก็ได้แก้ story ใหม่ไปรอบนึง ตอนที่ภาค X ดันออก เอ็กซ์ หก ขึ้นมา แต่หลังจากนั้นก็คาดว่าน่าจะยิงยาวต่อไปจนจบภาค Zero สี่ไปเลย ก่อนจะมารู้หรือว่าประกาศออกมาอีกทีหลังว่าจะมีภาค เอ็กซ์ เจ็ด ออกมา ซึ่งกว่าจะรู้ก็อาจจะแก้เนื้อเรื่องของภาค Zero ไม่ทันแล้ว เพราะมีการวางแผงหรือว่าหรือมีการวางแผนในการทำเกมของภาค Zero ไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเนื้อเรื่องแบบจบภายใน เอ็กซ์ หก ทำให้การมีอยู่ของ Axl นั้นจะไม่ถูกพูดถึงในภาค Zero เลยแม้แต่ครั้งเดียว และด้วยเหตุนี้ จึงทำให้มีแฟนๆบางส่วนไม่ค่อยชอบ story ในช่วง เอ็กซ์ เจ็ด เป็นต้นไปอยู่พอประมาณ รวมถึงไม่ยอมรับในตัว Axl ที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม Hunter คู่หู X และ Zero อีกด้วย ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาอีกหลายภาคในเกม ที่จะให้ Axl พิสูจน์คุณค่าของเขา แต่สุดท้ายความหวังในการฉายแสงของ Axl นั้นก็คงจะดับไปพร้อมๆกับการไม่ทำเกมภาคใหม่ เพราะว่าผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว เอ็กซ์ เก้า ก็ไม่ออกมาสักทีโว้ย แล้วก็จะมีชะตากรรมที่เกือบจะเด่นแล้วแต่ก็เด่นไม่พอคล้ายๆกับวาว่าในที่สุดเผลอๆคนจะชอบวาว่ามากกว่าด้วยมั้งเนี่ย อืม จบลงแค่นี้ก็คงจะสั้นไปหน่อย ผมขอแถมบทบาทของภาค Command Mission ให้อีกสักนิดแล้วกันนะครับ ในภาค Command Mission นั้น Axl จะไม่ได้บอกว่าตนได้รับคำสั่งให้มาที่เมืองกิกันติส ต่างจากที่พวก X ได้รับคำสั่งให้มาปราบปรามกองทัพบิลิเบเลียนของเอฟซิลอน Axl ดูเหมือนจะมาด้วยความตั้งใจของตัวเอง และในตอนที่พบกับ X นั้น จะเป็นช่วงที่ X กำลังตามหาพรรคพวกเพื่อต่อสู้กับกองทัพรีเบเลียนพอดี X จึงได้ชักชวนให้ Axl เข้ามาร่วมทางด้วย ซึ่ง Axl ก็ตอบรับด้วยความยินดี Axl บอกว่าเขามาที่เมืองนี้เพื่อสืบเรื่องราวของต้นกำเนิดของตัวเอง แล้วก็ได้ยินว่าที่เมืองแห่งนี้มีคนที่ใช้ความสามารถแบบเดียวกันกับเขาอยู่ด้วย เลยอยากจะลองมาตรวจสอบดู แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ซึ่งจุดนี้ก็มีจุดผิดพลาดของ Capcom เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะ story ของ Axl นั้นจะถูกเฉลยไปพอสมควรแล้วในภาค เอ็กซ์ แปด แต่ภาค Command Mission นั้นไทม์ไลน์ของภาคนี้จะอยู่หลัง เอ็กซ์ แปด แต่ Axl กลับยังต้องมางมหาต้นกำเนิดและถิ่นที่อยู่ของตัวเองอยู่เลย เลยทำให้จุดนี้มันดูขัดแย้งกันพอสมควร แต่จริงๆภาคนี้ก็มองได้สองแบบคือ ถ้าไม่ใช่อนาคตหลายปีให้หลังจาก เอ็กซ์ แปด ก็จะเป็นภาคแยกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ story หลักไปเลย แต่เนื่องจาก spin-off อื่นๆของภาค X นั้น ก็ยังถูกเอามารวมใน story หลักด้วยอย่างภาคเกมบอยทั้งสองภาค และในภาค Zero เวอร์ชันนิยายนั้น ก็มีการพูดถึงท่า Final Strike ที่เป็นท่ารุมโจมตีของภาค Command Mission ด้วยทำให้การนำภาค Command Mission มารวมในภาคหลักก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน ถ้าจะมองว่าภาคนี้เป็นแค่ spin-off และ route หลักมีแค่ เอ็กซ์ แปด ก็แบบนั้นก็ได้ ไม่ซีไม่ซีแต่ก็ช่างมันเถอะ Axl ก็จะร่วมทางไปกับ X จนเจอ Zero และก็ร่วมทางกันออกจัดการกับกองทัพ Rebellion ไปจนจบเกม ซึ่งบทบาทของ Axl ก็มีแค่นี้แหละ ที่เหลือบทของเขาก็จะกลายเป็นลูกสมุนของ X คอยช่วยต่อสู้ไปจนจบเรื่องอ้อแต่เรื่องที่ Axl ตามสืบคนที่มีความสามารถคล้ายๆกันนั้น ก็จะมาเฉลยเอาในช่วงท้ายเกมด้วย ซึ่งผมจะเก็บไว้เล่าอีกทีตอนทำคลิปของ Command Mission ก็แล้วกันนะครับ อืม แต่มันก็สั้นๆน่ะ หรือว่าจะเล่าเลยดีไหม ใครไม่เคยเล่นภาคนี้มาก่อนแล้วไม่อยากฟัง spoil ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ สักสิบห้าวิ ก็น่าจะจบแล้ว โอเคไหม อ่า โอเค งั้นผมจะเล่าแล้วนะ เอานะ สาม สอง หนึ่ง action Axl ก็จะพบว่าคนที่มีความสามารถในการแปลงร่างที่ตามหาอยู่นั้น ก็คือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มต่อต้านพรรคพวกของตัวเองที่ชื่อว่า Spider แถม Spider นั้นเป็นร่างปลอมอีกต่างหาก เพราะตัวจริงของ Spider นั้นก็คือผู้พันรีดิฟที่ออกคำสั่งให้ X มาปราบปรามกองทัพ Rebellion นั่นเอง เพราะเขาแอบวางแผนว่าเขาตั้งใจจะมาขโมย Super Forge Metal ไปจากเอฟซิลอนแร่พลังงานจากนอกโลกที่ทรงพลังและเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่ทำให้เอฟซิลอนมีพลังจนสามารถก่อกบฏและยึดครองกีแกนทิสได้ จึงเป็นเหตุผลให้ผู้พันรีดิฟได้ส่ง X กับ Zero มาปราบเอฟซิลอนก่อน และตัวเองก็จะคว้าพุงปลาขโมย Super Forge Metal ไปเลย แค่นั้นแหละ โอเค จบ spoil แล้ว เรื่องราวของ Axl ในปัจจุบันหรือในซีรีส์ X ก็จะจบลงเพียงเท่านี้ แต่ก็จะมีเกร็ดขำๆปนเจ็บใจอีกหน่อยก็คือ ในภาค ซี เอ็กซ์ หรือ แซด เอ็กซ์ นั้นจะเล่าถึงยุคที่ตัวละครหลักที่จะเป็นมนุษย์หรือเลพิลอยจะสามารถใช้พลังของไอเทมที่มีชื่อว่า Life Metal หรือ Bio Metal ทำการแปลงร่างเป็นกึ่งเลพิลอยให้กับมนุษย์ หรือเสริมพลังลบให้กับเลพิลอยเป็นร่างต่อสู้ โดยจะมีพลังของเลพิลอยในตำนานในช่วงของภาค X และภาค Zero ซึ่งตัวเอกในภาคนั้นจะเป็นผู้ใช้พลังของโมเดล X และโมเดล C และจะรวมพลังกันเป็นโมเดล ซี เอ็กซ์ หรือโมเดล แซด เอ็กซ์ นั่นเอง แต่ถ้าว่าในภาคต่ออย่าง ซี เอ็กซ์ Advanced หรือ แซด เอ็กซ์ เอ นั้นก็จะปรากฏโมเดลเพิ่มมาอีกอันนึงก็คือโมเดล A ซึ่งเมื่อนำมารวมร่างและดูภาพลักษณ์แล้ว นี่มัน Axl ชัดๆ จึงเป็นจุดที่น่าประทับใจมากๆว่าเรื่องราวและบทบาทของ Axl นั้นจะถูกนำมาเล่าต่อผ่านในภาคนี้ในสภาพของ Life Metal ต่ออีกนิดหน่อย แต่แล้วก็ต้องมาฝันสลาย เมื่อเรื่องจะเฉลยในตอนท้ายว่า A นั่นน่ะย่อมาจากอันเบิร์ตเฟยไม่ใช่ Axl ทำให้ความหวังที่ Axl จะมีตัวตนอยู่ในยุคหลังๆนั้น ก็ได้สลายหายไปกับสายลม แต่ถ้าเขาทำภาคต่อก็อาจจะมีการเล่าถึงว่าทำไมดีไซน์ถึงเหมือนกับ Axl ก็ได้นะ แต่กระนั้นภาค แซด เอ็กซ์ และ แซด เอ็กซ์ เอ ก็ได้พบกับชะตากรรมอันน่าเศร้าพอๆกับภาค X นั่นก็คือจู่ๆ Capcom ก็ไม่พอใจยอด ก็เลยดองทั้งสองภาคเอาไว้กลางลำจนถึงทุกวันนี้เลยนี่แหละ น่าเศร้าชะมัด ในเกมอื่นๆหรือซีรีส์อื่นๆนั้น Axl ยังไม่เด่นดังพอที่จะได้รับเชิญไปตามเกมอื่นๆเท่าไหร่ ต่างจาก สี่ คนก่อนอย่าง X Zero Wawa และ Sigma โดย Axl นั้นถ้าไม่นับเกมย่อยของซีรีส์ Rockman ต่างๆ ก็น่าจะมีแค่ ก็น่าจะมีปรากฏตัวแค่ใน Capcom versus. Tatsunoko ที่ออกมาเป็น cutscene ตอนจบของ Zero เล็กน้อยในฉากฉากหนึ่งเท่านั้น นั่นก็จะเป็นทั้งหมดของ Axl ในเวลานี้ ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวผมชอบ Axl มากเลยนะ ถึงจะไม่ใช่ The Best ก็เถอะ และก็อยากให้เขามีบทบาทมากกว่านี้เหมือนกัน ก็คงต้องรอดูไปนะครับว่านอกจากเกมภาค X Dive แล้ว Capcom จะหยิบเขามาทำอะไรอีกไหมในอนาคต และสำหรับคลิป Axl ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ